สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 19 ตุลาคมปี 2568 นะครับวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกครับสำหรับในส่วนของการเปิดลงทะเบียน ผู้ที่จะเข้าร่วมรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสภาคประชาชนแล้วนะครับผมสิ่งที่จะมาชวนครับวันนี้ครบเลยนะใครที่ยืนยันตัวตนพร้อมก็เตรียมพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการกันทั้งกลุ่มที่เขาเรียกว่าไม่เคยได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสมาก่อนแล้วก็เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนทำอย่างไรมาเจาะลึกกันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ไฮไลท์อีกหนึ่งส่วนก็คือถ้าท่านไหนที่เขาเรียกว่ายืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับก็แน่นอนทางเลือกนะหนึ่งก็คือการไปยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตวิธีการเช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับในเรื่องของการที่จะกดรับสิทธิ์ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 20 ตุลาคมนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงพร้อมๆกันนะครับ ล่าสุดนะครับธนาคารกรุงไทยนะซึ่งก็เป็นเพจนะของกรุงไทยเองเขาบอกว่าโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับกรุงไทยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับคนละครึ่งพลัส ประกาศเพิ่มจุดบริการพิเศษในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมปี 2568 นั่นคือวันนี้นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะท่านไหนที่ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าที่เปิดใหม่ก็ดีนะครับหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสมัครใหม่นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่กรุงไทยก็แจ้งนะมีการเพิ่มให้บริการนะเหลือวันนี้นะครับอีก1วันเนาะสำหรับใครที่เป็นภาคประชาชนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะต้องดำเนินการกดรับสิทธิ์แล้วนะครับอันนี้เป็นการแจ้งนะครับประกาศเพิ่มเติมสำหรับจุดบริการของธนาคารกรุงไทยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของหลายท่านก็รับทราบขออนุญาตทวนสักนิดหนึ่งนะครับภาพรวมของโครงการครับก็อายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับผมก็ยึดวันที่ลงทะเบียนคือวันที่ 20 ตุลาคมลองเช็คดูนะท่านไหนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปท่านสามารถที่จะรับสิทธิ์นะโครงการคนละครึ่งพลัสได้เริ่มวันพรุ่งนี้นะครับมีบัตรประชาชนสัญชาติไทยแน่นอนครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทราบลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับก็ 20 ตุลาถึง 26 นะครับตุลาคมปี 2568 นะครับก็ไม่นานนะ 20 ถึง 26 ตุลาเวลา 6 โมงเช้าไปจนถึง 22.00 น.หรือว่าจนกว่าสิทธิ์จะเต็มอาจจะเต็มเร็วนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ 6 โมงเช้าอย่าลืมเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของการกดรับสิทธิ์ด้วยนะครับ สิทธิ์ที่ได้รับนะครับผมเขาแบ่งเป็น 2 กลุ่ม สูงสุดนะครับไม่เกินนะอันนี้คือตลอดโครงการก็คือ 2,400 บาทต่อคนสำหรับผู้ที่ยื่นแบบภาษีนะครับแล้วก็ 2,000 บาทต่อคนนะครับก็สำหรับผู้ที่ไม่ได้ยื่นภาษีนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์นะฮะไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อวันนะนี่ก็แจ้งกันครับ เงื่อนไข การใช้สิทธิ์บ้างนะการใช้สิทธิ์ครับเริ่มตั้งแต่ 29 ตุลาถึง 31 ธันวานะครับณร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับย้ำนะเมื่อเราดำเนินการนะครับกดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเติมเงินเรียบร้อยก็อย่าลืมนะครับใช้สิทธิ์นะสัก1ครั้งภายในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับผมเวลา 23.00 น.นะครับใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้านะครับจนถึง 23.00 น.ของทุกวันโดยชำระนะครับระบบผ่าน G-Wallet นี่ฮะนะครับ ลงทะเบียนครับผมก็จะต้องลงทะเบียนผ่านในส่วนของแอปเป๋าตังนะก็เตรียมพร้อมซึ่งวันนี้เรามีวิธีการเจาะชัดเจนนะครับว่ากลุ่มที่เคยได้รับสิทธิ์จะต้องทำอย่างไรซึ่งสามารถรู้ผลเลยนะกลุ่มคนที่เคยรับสิทธิ์อยู่แล้วแล้วก็กลุ่มที่ไม่เคยรับสิทธิ์มาก่อนนะครับคือลงใหม่ต้องรอในเรื่องของการแจ้งนะครับภายใน 3 วันแจ้งผ่านช่องทางไหนก็มาเช็คกันนะครับ ต้องผูก G-Wallet ในแอปเป๋าตังสำหรับการใช้จ่ายด้วยนะครับและแน่นอนครับการยืนยันตัวตนกรณียืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยไม่ผ่าน ใครผ่านก็จบนะรอวันพรุ่งนี้คือ 20 เนี่ยดำเนินการได้เลยนะซึ่งเดี๋ยวมีวิธีการให้ส่วนไม่ผ่านก็แน่นอนครับเราจะต้องไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทย ซึ่งตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยเนี่ยวันนี้มาเจาะให้ดู 2 รูปแบบ ก็คือรูปแบบที่มีปุ่มด้านล่างกับไม่มีปุ่มนะมีวิธีการทำอย่างไรก็เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับ นี่เป็นไทม์ไลน์ที่บอกตะกี้นี้ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าอยากจะให้เราเห็นนะครับว่าพรุ่งนี้นะตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 22.00 น.นะครับก็แน่นอนว่าเดี๋ยวดูกันลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าระบบจะล่มหรือไม่ล่มนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็ติดตามกันเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับเอาละทีนี้ในเรื่องของธนาคารกรุงไทยครับมีการอัปเดตสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนนะครับไม่ผ่านในเรื่องของแอปพลิเคชันเป๋าตัง หนึ่งทางเลือกครับก็คือตู้ ATM นะครับวันนี้ก็มาดูกันนะสำหรับตู้ ATM ครับผมอย่างที่บอกครับเขาแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนที่ไม่มีปุ่มด้านล่างนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไรกับมีปุ่มด้านล่างแบบนี้เขาเรียกว่าใช้บริการตู้ ATM เนี่ยสังเกตนะครับหน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับย้ำนะครับในส่วนของผู้ที่ยืนยันตัวตนนะครับไม่ผ่านนะเขาเรียกว่าที่ใช้แอปเป๋าตังแล้วเนี่ยไม่ผ่านก็ต้องมาที่ตู้ ATM ละกันนะครับ เรามาเริ่มจากในเรื่องของตู้ ATM ที่มีปุ่มด้านล่างก่อนนะครับก็มีกระบวนการ 8 ขั้นตอนนะซึ่งอัปเดตเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับสำหรับในเรื่องของกระบวนการขั้นตอนนะครับที่มีปุ่มด้านล่างสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการขั้นตอนที่1นะครับก็กดเลือกเมนูทำรายการด้วยบัตรประชาชนครับอันนี้ไม่ต้องใช้ ATM นะกดปุ่มนะครับนะทำรายการด้วยบัตรประชาชนนะครับ 2. เลือกบริการยืนยันตัวตนนะครับอันนี้ก็จะมีบริการยืนยันตัวตนเป็นรูปนะครับเขาเรียกว่าจะสแกนหน้าตรงนี้นะครับ3ครับผมกดปุ่มรับทราบแล้วก็รับรองนะครับตามสีแดงๆไฮไลท์ตรงนี้นะหน้าจอนะครับ แล้วก็ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรนะครับทำตามสเต็ปนี้เลย 4นะครับเลือกยินยอมเพื่อเปิดเผยข้อมูลและการพิสูจน์ตัวตนนะครับผมก็จะอยู่ ด้านขวามุมบนนะครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับที่ไฮไลท์สีแดงนะครับ ขั้นตอนที่5นะครับผมก็จะต้องเตรียมในเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนนะซึ่งอันเนี้ยนะครับเขาบอกว่ามีในเรื่องของชีฟทองเหลืองให้หันขึ้นแล้วก็เสียบไปในจอที่เขากำหนดไว้นะครับผมนะนี้ก็ให้เราดำเนินการกดปุ่มถัดไปดูรายละเอียดตรงนี้ดีๆนะครับ ขั้นตอนที่6นะครับนำบัตรประชาชนนะครับผมนะตรงที่เป็นชีฟนะครับนะหงายขึ้นแล้วก็ไปเสียบนะครับแล้วก็กดปุ่มนะครับตกลงนะครับขั้นตอนที่7นะครับรอการตรวจสอบข้อมูลนะครับผมเป็นภาพประมาณนี้แล้วก็ขั้นตอนที่8ก็จะขึ้นในเรื่องของการจบนะรายการยืนยันตัวตนให้เก็บบัตรประชาชนของท่านและดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะครับซึ่งก็ไปดำเนินการอีกครั้งหนึ่งดูซิว่าการยืนยันตัวตนจะผ่านหรือไม่นะครับผมก็เป็นการอัปเกรดนะครับทีนี้ สิ่งที่ไม่ผ่านเนี่ยมันอาจจะมีหลายประเด็น 1 คือในส่วนของอะไรครับบัตรประชาชนรูปบัตรประชาชนเนี่ยนะครับกับในส่วนของตัวจริงก็คือตัวเราเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับผมอันนี้ก็มีผลเช่นเดียวกัน 2. บางท่านอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเหล่านี้นะครับผมก็ต้องตรวจสอบตรงนี้ให้ดีเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการยืนยันโดยเอาบัตรประชาชนเนี่ยมายืนยันที่ตู้ ATM สีเทาของธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งอันนี้เป็นแบบปุ่มล่างมีนะอันที่2ครับอันนี้ไม่มีปุ่มด้านล่างทำอย่างไรนะครับก็ให้แตะหน้าจอบริเวณขอบสีฟ้าด้านล่างตรงนี้เพื่อเลือกบริการนะครับผมนะก็ไม่ต้องใช้ตู้ ATM นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ไม่ต้องใช้บัตร ATM นะครับ2ครับผมมันจะมีปุ่มนะขึ้นอยู่ประมาณ6ปุ่มให้เราคลิกปุ่มที่3ด้านบนนะครับเขียนคำว่าเลือกยืนยันตัวตนหรือสิทธิสวัสดิการ ขั้นตอนที่4ครับยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทยนะครับเลือกนะยืนยันตรงด้านปุ่มบนนะมี2ปุ่ม 4 ครับก็ให้กดนะรับทราบแล้วก็รับรองนะครับผมนะตรงนี้นะซึ่งก็จะอยู่มุมขวาด้านล่าง ขั้นตอนที่5ครับผมนะให้กดยืนยันเพื่อเปิดเผยข้อมูลและบริการนะเขาได้พิสูจน์ตัวตน ขั้นตอนที่6ครับเสียบบัตรไปนะครับโดยนำชีพทองเหลืองนะหงายขึ้นเสียบเข้าไปตรงช่องเสียบบัตรประชาชน ขั้นตอนที่7ครับรอตรวจสอบข้อมูลนะฮะแล้วก็ขั้นตอนที่8จบบริการยืนยันตัวตนนะครับผมเน้นย้ำกันประมาณนี้หลายท่านอาจจะคุ้นนะครับในเรื่องของรูปแบบนี้อยู่แล้วนะครับเน้นย้ำนะท่านไหนที่ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วไม่ได้มีติดปัญหาอะไรจบรอวันพรุ่งนี้คือวันที่20ตุลาคมแล้วไปกดรับสิทธิ์ ส่วนถ้าไม่ผ่านจริงๆนะครับก็ให้ใช้ในเรื่องของการยืนยันนะครับที่ตู้ ATM อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปดำเนินการที่อะไรครับแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งก็อาจจะมีการสแกนใบหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนในตู้เนี่ยนะครับไม่ได้มีการสแกนใบหน้าหลายท่านสอบถามมาว่าที่ตู้สแกนไหมไม่ได้สแกนก็เป็นการนะครับเพื่อจะพิสูจน์นะครับให้เรารับทราบนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ยทำการยืนยันตัวตนนะครับสำเร็จอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ สำหรับในเรื่องของวิธีการลงทะเบียนนะครับเขาแบ่งเป็น2กลุ่มสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งมาก่อนนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากนะครับมาดูกระบวนการกันนะครับสำหรับในเรื่องของวิธีการวันพรุ่งนี้นะครับผมก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับผมนะซึ่งมันก็จะมีในเรื่องของแบนเนอร์นะครับที่เกิดขึ้นนะว่าในเรื่องของโครงการคนละครึ่งพลัสเราก็ดำเนินการกดเลยนะครับจะกดในหน้าแรกก็ได้หรือจะกดนะครับเข้าไปที่ G-Wallet ของเราแล้วก็กดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเสร็จแล้วนะครับผมเมื่อเรากดแบนเนอร์คนละครึ่งพลัสเรียบร้อยนะครับมันก็จะมีปุ่มที่เรียกว่า ยืนยันการลงทะเบียนนะครับนะซึ่งก็จะมีปุ่มเราก็กดเลยลงทะเบียนนะครับเสร็จแล้วนะครับผมมันจะมาปรากฏแบบนี้นะซึ่งถ้าท่านไหนปรากฏแบบนี้ก็ถือว่าได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอไปใช้สิทธิ์ในวันที่ 29 ในสิทธิ์ครั้งแรกก็คือ 2 กลุ่มนะกลุ่มที่ไม่อยู่ในระบบภาษีนะครับผมก็จะขึ้นคุณได้รับสิทธิ์นะครับคนละครึ่งพลัสแล้วจำนวน 2,000 บาทเริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2568 นะครับ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็จะขึ้นแบบนี้ครับก็คือที่อยู่ในระบบภาษีคุณได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในระบบภาษีจำนวนเงินอยู่ที่ 2,400 บาทนะครับเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ 29 ตุลาคม ปี 2568 เช่นกันถ้าขึ้นแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการลงทะเบียนสำเร็จนั่นเองนะก็ถือว่าแจ้งกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรอใช้สิทธิ์ในวันที่ 29 นะครับก็อย่าลืมเติมเงินนะในเรื่องของ G-Wallet ไปนะครับทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งมาก่อนทำอย่างไรนะครับก็ลักษณะไม่ต่างกันมากนะครับแต่ว่าจะต้องรอในเรื่องของการนะครับแจ้งนะเพราะว่าจะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับเข้าไปที่ นะแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็แบนเนอร์หน้าแรกหรือเข้าไปใน G Wallet ก็ได้นะครับกดคนละครึ่ง plus นะฮะเด้งมานะครับสำหรับในเรื่องของปุ่มที่เราจะกดลงทะเบียนเราก็กดลงทะเบียนปกติเลยนะครับผมนะเหมือนกันแต่คนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสนะครับเขาบอกว่าจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติสามารถดูผลที่ SMS และแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังภายใน 3 วันนะครับผมนี่จะขึ้นแบบนี้นะถ้าขั้นขึ้นกำลังรอผลการลงทะเบียนนะครับระบบจะแจ้งนะครับผ่านนะการแจ้งเตือนนะครับผมนะผ่าน SMS ภายใน 3 วันอันนี้ก็ลงถูกต้องแล้วแต่ว่าต้องรอก่อนนะครับต้องรอก่อนก็ต้อง เขาเรียกว่ามีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับทีนี้มันก็จะมีสมมุตินะอาจจะไม่ถึง3วันนะก็ขึ้นอยู่กับว่าระบบเนี่ยตรวจสอบช้าเร็วต่างกันอย่างไรนะก็เดี๋ยวเช็คกันนะครับเมื่อ ข้อความนะครับของแอปพลิเคชันเป๋าตังขึ้นนะครับมันก็จะเด้งบอกว่าคุณเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่29อันนี้เสร็จสับเลยนะครับพอเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกับคนที่เคยใช้สิทธิ์มาก่อนเช่นเดียวกันก็คือเครื่องหมายถูกแบบนี้นะวงกลมสีเขียวเครื่องหมายถูกสีขาวก็มาถูกทางเช่นเดียวกันนะครับว่าคุณได้รับสิทธิ์นะโครงการคนละครึ่งพลัสแล้วนะก็ขึ้นเป็น2กลุ่ม 2,000 บาทหรือ 2,400 บาทตามลำดับนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวเตรียมพร้อมในการใช้สิทธิ์ในวันที่ 29 ตุลาคมเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็แจ้งให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลสำหรับ วิธีการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัส 2 กลุ่มนะครับกลุ่มผู้ที่เคยใช้สิทธิ์มาก่อนแล้วก็ไม่เคยใช้สิทธิ์นะครับแตกต่างก็คือคนที่เคยใช้สิทธิ์มาแล้วจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยได้รับสิทธิ์เลยถูกไหมครับลงเสร็จรู้เลยกับอีกกลุ่มที่ไม่เคยใช้สิทธิ์ก็ต้องรอการตรวจสอบเสียก่อนประมาณนะครับนะหรือว่าไม่เกิน3วันผ่านทางด้านของการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือว่า SMS นั่นเองเอาละนี่ฮะเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ไทม์ไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมตามที่บอกวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มนะครับการเปิดระบบให้ประชาชนลงทะเบียนนะเวลา 6 โมงเช้าจนถึง 22.00 น.อย่าลืมแล้วกันนะครับเตรียมโทรศัพท์ของท่านให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ดำเนินการตามดังกล่าวนี้แล้วก็วันที่อะไรครับ29 ก็จะเริ่มใช้สิทธิ์วันแรกนะครับผมนะวันนั้นอย่าลืมนะครับก่อนวันที่ 11 พฤศจิกาใช้สัก1ครั้งก่อนไปสแกนนะครับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับที่แอปพลิเคชันถุงเงินนะซึ่งเดี๋ยวเขาดำเนินการสร้าง QR code ให้แล้วเราก็นำแอปเป๋าตังของเราเนี่ยไปทำการสแกนนะครับผมเอาละภาพประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมีสิ่งอื่นใดเพิ่มเติมนะครับเราจะกลับมาแบ่งปันอัปเดตกันคลิปหน้าว่าด้วยวิธีการใช้สิทธิ์ทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแล้วก็แนะแนววิธีการกันว่าทำอย่างไรนะครับภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ